สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็จะหยิบ ประโยคหนึ่งนะฮะมานั่งคุยกับเพื่อนเนาะกับโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะที่โค้ชหนุ่มแกโพสต์ไปเมื่อ หนึ่งวันที่แล้วนะฮะซึ่งก็ผมมองว่าน่าสนใจนะน่าสนใจทุกโพสต์เลย แต่ว่าอันนี้เด็ดจริงนะฮะก็เลยอยากจะหยิบมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังเนาะอ่ะแบ่งเป็น2หัวข้อแล้วกันนะครับก็คือหัวข้อนี้แล้วก็พอคุยหัวข้อนี้จบก็ จะพูดถึงโพสต์นั้นนะครับที่โค้ชหนุ่มแกมาโพสต์เนาะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ จุดเริ่มต้นเลยของคลิปนี้เนี่ยผม ดูซีรีส์โลกินะฮะซีซั่น2เพิ่ง จบนะฮะแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่ง เนาะเราดูจบไปแล้วตอนที่เขาสตรีมมิ่งใหม่ๆนะฮะแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราคิดถึง พระเอกคนนี้เหลือเกินนะฮะที่เริ่มต้นมาก็เป็นตัวร้ายซะก่อนแต่ว่าตอนจบนั้นเขากลับกลายเป็น พระเอกเสนี่นะฮะก็แน่นอนสิว่าเขาคือเทพนะฮะก็เทพจริงๆนะ ฮะ สิ่งที่อยากจะหยิบมาพูดคุยกับเพื่อนวันนี้นะฮะก็คือประโยคหนึ่งที่ โลกิเนี่ย ได้นั่งคุยกับโมบิสนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนของเขานั่นแหละนะครับว่า ตัดสินใจยังไงนะครับเลือกยังไงระหว่างให้ คนที่ เขาต้องมีชีวิตต่อไปหรือว่าเขาจะต้องตายนะครับหรือว่าต้องเผานะโมเบสบอกว่ายังไงก็ต้องเผา หน้าที่ของเรามีแค่เผาภารกิจเราคือเผานะ แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่งออกมานะครับนั่นก็คือ เขาบอกว่าการทนอยู่กับภารกิจ นะดีกว่า มีชีวิตที่ ไร้ลิขิตจุดหมายเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า แน่นอนว่ามันเจ็บปวดนะมันทรมานและมันก็เศร้านะที่จะต้องทำนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่ มัน เลื่อนลอยไปเรื่อยๆครับมันไม่มีที่สิ้นสุดอะ อย่างน้อยการที่เราได้เอาตัวเองไปยึด โยงนะครับหรือว่ามีหลักอะไรสักอย่างพอให้ ตัวเราเนี่ยที่ยึด อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยนำมาสู่การที่เรานั้นต้อง มองหาความสำคัญนะครับ ของเป้าหมายในชีวิตก่อนเนาะเมื่อวานพูดคุยกันไป ในเรื่องของความหมายของชีวิตนะ อันนี้พูดถึงเป้าหมายนะในชีวิตว่าเราลองปักธงดูซิว่าเราจะ ไปไหนนะฮะ สิ่งที่เราจะทำจะเป็นนั้นคืออะไรนะฮะแล้วเราค่อยมาดูว่าจะทำยังไงเนาะถึงจะไปถึงจุดนั้นได้นะฮะ แน่นอนว่าระหว่างทางมันก็มีความเหนื่อยหน่ายนะครับยากลำบากเนาะแต่ว่าเป้าหมายหรือว่าธงเราที่เราปักไว้เนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงหน้านะ เราก็ยังพยายามต้องเดินต่อนะครับ คราวนี้เนี่ย มันก็ต้องเปิดด้วยคำถามใช่ไหมว่า เพื่อนๆเนี่ยเคยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมี เหมือนกับว่ามันไม่มีความหมายไหมนะเป็นเหมือนกันไหมว่า เราทำงานหนักมาขนาดนี้นะฮะเพื่ออะไรนะฮะ ทำงานหนักมากแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะ แต่พอบางคนมีเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายตรงนั้นก็จะมาตอบโจทย์ว่าโอเคฉันอดทนทำงานหนักเพื่อที่ฉันจะได้ มีชีวิตที่สุขสบายนะในวันหนึ่งนะครับหรือว่าใน5ปี10ปีข้างหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้ขออดทนทำงานอย่างหนักหน่วงก่อน เนาะ เป้าหมายเนี่ยมันมีความสำคัญนะ สำคัญอย่างไรล่ะนะสำคัญอย่างมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นแรงผลักนะครับ หรือว่าเป็นลมใต้ปีก นะให้เราเนี่ยสามารถพยุงตัวเองขับเคลื่อนตัวเองไปได้เนาะ ถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ใช่ แรงบันดาลใจ อะไรมากมายนะแต่ว่า แค่สิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยอยากทำนะแล้วก็ต้องทำให้ได้เนี่ยแค่นี้ก็เป็นแรงผลักพอสมควรแหละ บันดาลเอาง่ายๆเลยนะครับ ส่วนแนวทางของการปฏิบัติเนี่ย นะฮะเมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคธงเราอยู่ตรงไหนเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนนะฮะเราก็มาพูดถึงว่าจะทำยังไงเนาะจะไปถึงขั้น จุดมุ่งหมายนั้นนะฮะ ก็จะมีขั้นตอนนะที่ เรานั้น ต้องค้นหานะครับว่า ต้องทำอะไรบ้างนะ ตั้งคำถามกับตัวเองนะฮะ what why how จากนั้นเนี่ย เราก็ลองแชร์ประสบการณ์เหล่านี้นะฮะให้เพื่อนๆนะฮะที่อยู่รอบๆตัวเราได้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยทำมาถึงประมาณนี้ละนะฮะ สิ่งที่เรากำลังทำ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลณตอนนี้เนาะแต่ว่า ด้วยความพยายามอุตสาหะนะอดทน ทำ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  จนในท้ายที่สุดแล้ว แม้ผลมันยังอาจจะยังไม่เกิดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ รู้สึกว่า เราทำได้ดีขึ้นนะฮะได้ดีกว่า3วันที่แล้วได้ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะฮะอันนี้แหละจะเป็นจุดวัดแล้วก็จุดเช็คทีหนึ่งเนาะ แน่นอนว่าการมีเป้าหมายนะฮะ มันอาจจะไม่ต้องใหญ่ เนาะมันอาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆนะฮะอาจจะเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่านี่แหละมันก็จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆนี่แหละนะครับที่เราค่อยๆทำค่อยๆสะสม ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วมันก็จะนำไปสู่ จุดที่เรามุ่งหวังไว้เนาะอันนี้ก็คือประเด็นแรกนะที่เราอยากจะหยิบมานั่งคุยกับเพื่อนในวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นประเด็นที่2นะก็คือโพสต์ของโค้ชหนุ่มนะ แกมาโพสต์ถึง สิ่งที่เรียกว่าการเล่นเกมการเงินให้ชนะนะครับจะทำยังไงเนาะ การที่เรานั้น จะต้องเข้าใจนะครับว่า เกมการเงินเนี่ยมันก็คือเกมนะฮะแน่นอนว่าเมื่อเราจะเล่นเกมอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วก็เข้าใจกติกาของเกมนั้นก่อนใช่ไหมฮะ5กติกา เล่นเกมการเงินให้ชนะ ในทุกสถานการณ์นะครับหรือว่าจะเป็นการก้าวสู่ Money Fitness นะวิธีการจัดการเงินให้ชนะเกมชีวิต จะเลือกเอาหัวข้อไหนก็ได้เลยนะครับทั้งสอง แน่นอนว่าถ้าพูดถึง เรื่องของการเงินนะมันก็จะไปผูกกับเรื่องของตัวเลขใช่ไหม เมื่อพูดถึงเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกก็แค่เอาตัวเลขจำนวนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นรายรับ มาลบกับ ค่าใช้จ่ายนะครับถ้ามันยังมีเงินคงเหลือก็แสดงว่า เราทำ แล้วเราได้กำไรนะแต่ว่าเมื่อหักลบกลบหนี้กันแล้วแล้วมันติดลบนะอันนี้ก็คงจะไม่สนุกแล้วนะก็คงต้องรีบ หาทางแก้นะครับ ว่าจะทำยังไงให้กลับมาเป็นศูนย์แล้วก็เป็นบวกในท้ายที่สุดนะครับ คราวนี้ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักนะแล้วก็เข้าใจกติกาของเกมเกมนี้ซะก่อนเนาะ แน่นอนว่ากติกาเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดโพสต์นี้สักนิดหนึ่งแล้วกัน จุดเริ่มต้นจากเบสิกเลยนะฮะก็คือโค้ชหนุ่มบอกว่าใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้เนาะ แล้วก็กระเถิบมาอีกก็จะเป็นการออมนะตามกำลังของเรา แล้วก็ลงทุนในสิ่งที่เรารู้จักแล้วก็เข้าใจนะอันนี้คือเบสิกนะพื้นฐานนะครับ เมื่อพื้นฐานเราแน่นปุ๊บมันก็จะนำไปสู่การที่เรานั้นพยายามจะทำให้กติกาเนี่ยมัน advance มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือ การสร้างรายได้ให้พอกับสิ่งที่เราต้องการใช้นะครับ สร้างรายได้ให้มีหลายๆทางเนาะ มี Money Fitness นะครับก็คือมีสภาพคล่องดีนะมีกินมีใช้มีเหลือเก็บนะมีสภาพคล่องดีปลอดหนี้จนนะครับพร้อมชนความเสี่ยง มีเสบียงสำรองแล้วก็สอดคล้องเกณฑ์ภาษี และในท้ายที่สุดก็คือบั้นปลายมีทุนเกษียณนะครับ อันนี้ก็คือ ให้เราได้เข้าใจกติกาก่อนนะครับอยู่ในหมวดหมู่ของข้อ1กระเถิบมาอีกครับก็จะเป็นการ บอกลาข้ออ้างต่างๆนะครับจุดเริ่มต้นตั้งแต่เรา มีเงินน้อยเนาะแล้วก็เริ่มเท่าที่เรามีก่อนนะครับหัดเรียนรู้วิธีใช้เงินคนอื่นนะครับหรือว่าทรัพยากรของคนอื่นเนาะหรือว่าที่เขาเรียกว่า OPR นะครับ Other People อันที่2ก็เถิบมาอีกนะครับความรู้น้อยอันนี้ก็จะเป็นข้ออ้างอีกอย่างหนึ่งเนาะ เมื่อเรารู้ว่าเรามีความรู้น้อยนะครับเราก็เริ่มต้นเรียนรู้นะครับก็คือเราต้องลงทุนเวลาแล้วนะครับเอาเวลาของเรานี่แหละนะครับไปสละ ฝึกนะครับเรียนรู้หัด นะครับ เรียนรู้วิธีใช้ความรู้ของคนอื่น หรือว่า OPE นะครับ Other People Expert กระเถิบมาอีกก็จะเป็นเรื่องของ ข้ออ้างที่เรียกว่าเวลาน้อยนะครับไม่มีเวลาอันนี้เราก็ต้องจัดสรรเวลาโฟกัสสิ่งที่สำคัญนะครับหรือว่าหัดเรียนรู้ วิธีการใช้เวลาของผู้อื่นนะครับหรือว่า OPT Other People Time นะครับ พอเรา บอกลาข้ออ้างเหล่านี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการอดทนรอคอยแล้วนะครับ อุปสรรคใหญ่ๆของความสำเร็จก็คือความเร็วเนาะบางครั้งเนี่ย มันก็ต้องอดทน รอให้เป็นนะครับ สนใจคนอื่นให้น้อยลงนะครับแล้วก็มาโฟกัสกับเป้าหมายที่อยู่ในลู่ทางของตัวเองเนาะ และอันสุดท้ายครับข้อที่4ก็คือ มีความสุขตลอดการเดินทางนะครับ อันนี้สำคัญมากเนาะ เราควรจะหมั่นเช็คนะครับสภาพจิตสภาพใจของตัวเอง ทำความเข้าใจกับตัวเองนะครับทั้งเป้าหมายแล้วก็วิธีการ และก็จริตนะครับในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ว่ามันใช่เราจริงๆไหมนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ ทั้ง การเรื่องของการเข้าใจกติกาของเกมการเงินนะครับ ทั้งการบอกลาข้ออ้างนะครับแล้วก็รู้จักอดทนรอคอย แล้วก็มีความสุขระหว่างการเดินทางนะครับ ข้อความที่เพื่อนๆกำลังฟังไปทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็คือ สิ่งที่โค้ชหนุ่มเนี่ยพยายามจะสอนให้มองเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่แค่ เป็นตัวเลขนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือ ที่ เราต้องรู้จัก จัดการนะครับ ใช้อย่างเข้าใจแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับความสุข เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีทั้งความมั่นคงแล้วก็มีความหมายในระยะยาวเนาะ พอ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันชัดเจนนะครับเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันชัดเจนแล้วนะครับที่เหลือก็แค่ ขาดก็แค่เครื่องมือที่เราจะทำให้เป้าหมายของเรานั้นมันบรรลุ แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่จะมาเกี่ยวก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ เรียนรู้ทำความเข้าใจกฎกติกาของเงินนะครับที่เรียกว่ามันคือเกมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทำยังไงเนาะมันถึงจะชนะทำยังไงมันถึงจะปิดเกมนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้อง สละเวลาไปวิ่งหาแต่เงินเงินเงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าให้เราได้ประเมินตัวเองว่าสักนิดนึงว่าโอเค เฮ้ยเราไม่ต้อง วิ่งหาอะไรขนาดนั้นก็ได้เราสามารถ ทำนะฮะ ประมาณหนึ่งเนาะสละเวลาประมาณหนึ่งไปทำนะจากนั้นเราสามารถ พักได้ นะครับ จากการที่เรานั้น ได้เข้าใจว่าโอเค ระบบ กติกากฎมันเป็นอย่างนี้นะครับทำยังไงมันถึงจะชนะทำยังไงมันถึงจะ จบนะครับเกมนี้ได้ ต้องคิดแล้วว่าเราจะจบเกมการเงินยังไงดีนะครับอันนี้ก็เป็น หัวข้อที่โค้ชหนุ่มนั้น นำมาโพสต์นะครับแล้วผมก็อยากจะหยิบมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากเนาะ ถ้าเราเข้าใจกติกานะครับ แล้วก็ บอกลาข้ออ้างไปซะนะรู้จักอดทนรอคอยระหว่างทางก็มีความสุข ผมว่า ชีวิตมันก็คงจะประมาณนี้แหละนะประมาณนี้ สำหรับเพื่อนที่ฟังแล้วคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ ทั้งสิ่งที่เราเรียกว่า ภารกิจที่เราอยากจะทำ นะฮะที่เราเรียกว่ามันคือเป้าหมายของชีวิตเนี่ยนะฮะมันคืออะไรนะ เพราะว่า ถ้า มันไม่มีอะไรให้ทำเลยนะฮะชีวิตมันก็ดูจะเลื่อนลอยสักนิดหนึ่งเนาะไม่รู้ว่า จะ ทำอะไรนะฮะ นั่นเองก็มีคำสอนหนึ่งที่แกบอกว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีอยู่2รูปแบบนะครับก็คือ การทำงานเพื่อหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานเพื่อเลี้ยงจิตใจตัวเอง เนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะ พยายาม ทำให้มันครบนะทั้งสองอันไปเลยนะ แน่นอนเมื่อเราหาเงินนะครับพอที่จะดูแลชีวิตตัวเองได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็หาเงิน นะครับหรือว่าทำงานเพื่อ เลี้ยงใจของเราแหละนะครับว่า สิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะได้อยากจะเป็นเนี่ย มันมีอะไรอีกไหมนอกเหนือจาก ทรัพย์สินเงินทองนะครับมีอะไรอีกไหมที่เราคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์นะถ้าได้ทำ นะ ลองคิดประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ลอง ตั้งเป้าปักธงให้ตัวเองเล็กๆนะครับแล้วก็ระหว่างวันนะครับระหว่างเดือนระหว่างปีก็ค่อยๆมาเช็คกันดูว่า ปีนี้เราทำได้ประมาณไหนนะครับเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้มันเดินมาถึงจุดไหนแล้วนะครับก็ลองมานั่งเช็ค นั่ง ดูกันนะครับว่า ประมาณไหนแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เล่าสู่ฟังสังคติขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองมาแชร์กันดูนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ